Blox Fruits มันหมดยุคไปแล้ว นี่มันคือยุคของ Blox Fruits
เกม99ที่เล่นวันเดียวเลเวลก็เป็นหมื่นแล้ว
จะสนุกและฮาแค่ไหนไปรับชมกันเลย
เดี๋ยววันนี้ทุกคนครับเราจะมาผจญภัยในโลกของ Rock Fruit ซึ่งมีคนบอกว่าแบบนี้แบบกาวมากเลยนะเว้ยเขาบอก
ถ้าเหนียวขนาดนั้นฉันไม่เล่นแล้วนะเจ้ากบฉันกลัวความเหนียว
น่าจะเหนียวน่าดูเลย
มันเป็นคำเปรียบเทียบมันไม่ได้แปลว่าเป็นกาวกาวลาเท็กไม่ใช่
อ้าว แล้วมันหมายถึงอะไรล่ะเนี่ย
วันนี้ฉันต้องมาอธิบายให้นายเหรอนี่เฮ้ยเสียเวลานี่
<laughs>
เรามาดูดีกว่าว่าในร้านค้าเนี่ยมีอะไรซื้อบ้าง มีโชค มีเพลสที่เราได้ซื้อโอ้ย game pass มีพวกตัวละครให้เราได้ซื้อว่ะเฮ้ยมีเป็นโยรุกิโฟน
เฮ้ย
มีชิโคโนะอะไรประมาณนี้ตัวละคร และดูดีแต่ละอย่างนี่ ราคาถือว่าสูงใช้ได้เลยทำอะไรได้คุยได้ไหมลองคุยดูเฮ้ยมีเป็นเศรษฐกิจ เราสามารถเอาของพวกนี้มาขายได้หรออ๋อแล้วจะได้เพชรสินะ
มันมีแต่มีมทั้งนั้นเลยนี่นา
ใช่แบบเขาจะออกแบบตลกตลกนะทุกคนทำไมถึงร้ายแรงกดดูอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเจ้ากบฉันต้องลองกดแล้ว
อันนี้คือทะเลสองใช่ไหม ถ้าเกิดว่าจะไปต้องมีเวล500,000เลยเหรอหู500,000
เย่
ถามหน่อยว่าเกมนี้มีกี่เวล <laughs> นี่ไงตี
ฉันไม่รับฉันต่อยเลยต่อยเบคอนต่อยเบคอน
ต่อยต่อย ต่อยโอ้ยต่อยตีเดียวเวลขึ้นมา57
เฮ้ยของฉันตอนนี้เวล90โอ้100กว่า
เวลขึ้นอย่างไวเย่
500,000ก็อยู่แค่ใกล้เอื้อมแล้ว
อันนี้คือเป็น เอ้ย กดดูดีทุกคน choose your diamond ขอเลือกเป็น500ได้ไหมเอ้ย มีการ์ดให้เราอ่ะ เลือกการ์ดมา1 การ์ด
โอ้ย มันคือตักจีเจ้ากบอันเนี้ย
อะไรเอาเราเสีย500เอาคนนี้เหมือนเป็นการพนันเหรอ เอาเบคอนมาให้เขาใช่ไหม แล้วก็เป็นพวกไส้กรอก กด E ได้ ตอนนี้เรายังไม่มีอะไรเลย โอกาสที่จะปล่อยลูกแก้วสีฟ้า 25% อ๋อ ถ้าเกิดว่าเราอยากมีลูกแก้วเราต้องมาฟาร์มตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเฮ้อ
ในสู้เกินเวลเหรอเจ้ากบ
มันน่าจะโหดเกินไปเจ้าเบคอนฉันดูถูกเขาอ่ะเนี่ย
ตัวแรกที่นายโจมตีนายควรจะมาตีไอ้ที่เราตีตัวแรกอะเจ้ากบ
อ๋อฝั่งนู้นคือตัวแรกใช่ไหม
ว้าจ้า
ว่าแซ่
เดี๋ยวไว้เล่นเอาดาบมาจากไหนอ่ะ
จะซื้อดาบมาราคา 2,500 เบลี
มันดีหรือเปล่า
เนี่ยตีไวมากเลยดูดิเนี่ยแซ่แซ่
อุ้ยฉันไม่ไหวแล้วนะเดี๋ยวฉันขอดู game pass ก่อนละกันนี่กด game pass มา ดูก่อนนี้ว่าจะเอาตัวละครอะไรดีทุกคนมันมีรับไอเทมอัตโนมัติด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นโอตาคุเป็นเกี่ยวกับนารูโตะฉันชอบนารูโตะมากเลยอะแต่ไม่รู้ว่าจะโหดไหมนะสำหรับเกมนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อมามีสควิดเกมด้วยอะโอตาคุนารูโตะนี้ละกันมาลองซื้อดูว่าจะเป็นยังไงแล้วเราก็ซื้อมาเลยดูซิว่าจะมีพลังอะไรนะครับสำหรับอันนี้กดใช้ได้เลยใช่ไหมอ่ะอยู่ในคลังมาผลปีศาจอุปกรณ์เสริมเอามาอยู่ตรงไหนวะเอาพวกนายจะเข้าออกจากเกมใหม่ก็ยังไม่เห็นเลยว่าใช้ skill ตรงไหนมันไม่มีขึ้นมาเลยนะสินค้าก็ไม่มีนะทุกคน
เอ้ย แล้วไปอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ยทีนี้
หรือว่าเราต้องไอ้นี่วะสู้ไปเรื่อยบ้างจะมี skill โผล่มาไหมมันจะมีสถิติใช่ไหมสามารถอัพตัวนี้ได้ทุกคนเหมือนกับ Blox Fruits ทั่วไปโอ้แล้วดูดิมีแต้ม 1,000 แล้วแป๊บเดียวอะ
ส่วนฉันได้เบคอนแล้วเจ้ากบเดี๋ยวจะลองเอาไปส่งไอ้ร้านที่มันกำลังทอดไส้กรอกดูนะเว้ย
มาเลยมาเลยเฮ้ยโอ้ย่างเบคอนแล้วได้เวลอย่างรัว
ไอ้พวกนายเมื่อกี้ฉันเห็นก้อนอะไรตกไม่รู้ก็เลยเดินไปหยิบดูมันหยิบได้ด้วยอะดูดิผลไม้ปีศาจปะเนี่ย
ไหนลองดูซินี่เวลาทุกคนครับมันได้เวลเยอะแค่ไหนต้องมาดูกันจาก200กว่าโอ้ยดูโอ้โหว้าว ว้าวยังไม่อยู่ดี
ไวใช่ไหมล่ะไวมากอะ
ยังไม่อยู่ดี เฮ้ย monster ไม่ต้องไปตีแล้วมั้ง
<laughs>
เกมย่างเบคอน
ราชาหมูกระทะ
พวกนายไม่คิดจะทำอะไรแล้วใช่ไหม
ย่างเบคอนในแหละจะกรอบอ่ะ
<laughs>
นายฉลามนายก่อนหน้านี้นายบอกจะโชว์ผลไม้ปีศาจอะไรของนายอ่ะลองดูซิ
ออกมาดิ
มันคือผลระเบิดฉันจะลองกินดูละกันโอ้ยกินแล้วไม่รู้ว่าต้องอัพพลังหรือเปล่าเพราะว่าไม่มี skill ไหนขึ้นเลยอ่ะ
พอผมไม่อัพไม่นั่นมานะครับตีเบคอนนี่คือทีเดียวแล้วแสดงว่าอาจจะไปขั้นต่อไปได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาลองตีเบคอนเลสดูนี่ไงทีเดียวเหมือนกันยา สบายมากเลยทุกคน
ส่วนพวกฉันสบายกว่านายอีกจะกบย่างเบคอนอย่างเดียว
<laughs> ได้เวลรัวๆ
นายไม่คิดจะสู้ให้คนดูเขาดูเลยหรือไงนี่ตีเลยเอ้ยนี่ตีได้แล้วโอเคฉันมาล้างแค้นก่อนหน้านี้ฉันตีพวกนายไม่ได้จัดการไปเฮ้ยยะหูยะโหหลังจากนั้นทุกคนครับเราไปตี <laughs> แล้วก็มาย่างเบคอนนะครับผม
เฮ้ยไอ้พวกนายฉันรู้วิธีใช้ skill แล้วอ่ะมันคือกด Z กด X อะไรแบบนั้นน่ะคือฉันแค่กดมั่วๆแล้วก็เจอเองอ่ะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ยติดระเบิดแล้วหนีแล้ว
ช่วงคำถามประจำคล
คำถามประจำคลิป
ิปถ้าเลือกกินผลปีศาจได้หนึ่งผลจะกินผลอะไร
อย่าลืมกดไลค์และใส่ชื่อแอดโรบอกด้วยนะ
คำตอบไหนโดนใจรับไปเลย500โรสบาท
และอย่าลืมเข้าร่วมกลุ่มกบและหลามใน Roblox ด้วยนะครับเอาแล้วอย่างนี้คือผมมีเวล 5,000 ทุกคนครับเราสามารถไปเกาะอื่นเลยได้ไหม
เราไปได้สบายๆเลยแหละเจ้ากบตอนนี้
แล้วเกาะต่อไปคือเกาะอะไรเราไม่ทราบเกาะตรงนี้เปล่าเอ้ยนี่มันเกาะอีเวนต์หรือเราต้องไปเกาะอื่นก่อนเอ้ยมีบอสตรงนั้นดูดิ
โอ้ย
โอ้
ว้าย
บอสเพส
ยตัวมันเริ่มเลยตัวมันเริ่ม
<laughs> ฉันว่าเราสู้เขาไม่ได้แน่เลยว่ะดูดิเขามีเลือดโคตรเยอะ
อย่ายอมแพ้ดิเพราะเราบุกเลย
ว้าย
กด
โอ้ดู
ว้าย
บอสเป็ดสุดโซส ฉันจะต่อยหัวเป็ด
ฉั นถูกร้องใส่ทีเดียวฉันปลิวตกน้ำเลย
พวกนายศักยภาพอย่างพวกเรานั้นไม่สามารถสู้เขาได้หรอกเราไปหาเกาะอื่นฟาร์มดีกว่าโอเคเราลองมาตีเกาะนี้ดู อ๋อเกาะตัวตลกอาจจะไหวก็ได้นะเกาะนี้น่าจะเป็นเกาะนี้แหละเฮ้ยเรารวมตี้ก่อนมาเหมือนจะมีตรงรูปตี้นี้นี่ไงพันธมิตรเว้ยเชิญเชิญ
เฮ้ยว้า
โอ้เทจัดประหลัดบอก
โอ้ยโห ตายหมดเลย
นี่แปะระเบิดเลย skill แปะระเบิด
ฉันโดนโจมตีตายไปแล้ว
เอาไม่ใช่พวกเราตีกันเหรอเจ้ากบ
ไม่หมายถึงโดนบอดตีเนี่ยแหละ อย่าลืมเซตนี่ด้วยนะเซตไอ้ checkpoint เวลาเราตายนะเว้ยฉันลืมเซตนี่เรามาเซตตรงที่แท่นไม้อันนี้
แล้วมันไม่มีแบบที่สุ่มผลไม้เลยเหรอฉันว่ามันน่าจะมีนะ
อาจจะมีว่ะแต่ด้วยที่ความเราเพิ่งเล่นนะเราอาจจะไม่รู้เรื่องเอ้ยบอสบาร์กี้
ตีเลยตี
ตอนนี้เวลเราแซง Blox Fruits ไปเยอะแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเรามาอัพของเกาะด้วยแล้วก็พลังโจมตีตรงนี้โอเคเหลือ 1,600 ก็อัพเป็นพลังประชิดไป
ฉันได้อะไรเนี่ยผลเบา
อาจจะใช้ได้นะเอเลี่ยนผลบินผลอะไรแบบนั้นเปล่า
มันเรืองแสงด้วยอะจะกรอบฉันลองกินได้ไหม
กินเลยไม่ต้องรออะไรกินเลย
นายก็ลองกินไปสิ
<laughs> กินเลยเฮ้ย
โอ้ยเหมือนผลแสงเลยเฮ้ยในผลแสงนี่
เฮ้ยนี่ผลแสงชัดเลยเนี่ย
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ว้าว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 แล้วแป๊บนึงนะพวกนายได้ผลจากการตี
โอ้โห
monster ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ใช่อ่ะจะกรอบมัน drop ตาม map อ่ะ
อ๋อ drop ตาม map แล้วพวกนายก็เก็บเอาหรอ
ใช
ใช่่
ฉันอยากได้บ้างแล้วตอนนี้ฉันเปรียบเสมือนเป็นเหมือนกราฟใช่ไหมไม่มีผลอะไรเลย
<laughs>
แต่นายไม่มีฮาคิด้วยนะ
เออนายมันหมัดเปล่าๆเลยอ่ะ
ไม่มีฮาคีแต่มีฮากากได้ไหม
เว้ย
<laughs>
อย่าขำมันนี่สิรู้สึกผิดอ๋อพวกนายเว้ยคือไอ้ที่ฉันซื้อนารูโตะมาน่ะฉันลองไปถามผู้พัฒนาเกมเขาแล้วเขาบอกว่าให้เรามารับตรงนี้ที่เกาะแห่งนี้เขาบอกเป็นเกาะนารูโตะจะเป็นเกาะสีตึกๆแบบนี้เว้ย
นี่ถ้าไม่หาข้อมูลก่อนนี่ก็ถือว่าซื้อฟรีเลยเนี่ย
เออเหงาเลยนะไม่รู้อะไรเลยอ่ะ
เราจะมารับตรงนี้เลยทุกคนเขาบอกให้เรามารับตรงนี้นะเจ้าของเกมกด E ตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวมีคำว่าเวฟขึ้นมาใช่ปะใช่ไหม เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงโอ้ย
เฮ้ยอ๋อนี่ไงได้แล้วเรียบร้อยนารูโตะมีโงกุลด้วยไม่ได้มีแค่นารูโตะเอ้ยมันมีหลายตัวเลยนี่อ๋อคือชื่อ skill
โอ้ยอ๋อ
โอ้ย
โอ้ว้าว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 
โอ้อลังการเกินโอ้ย
เฮ้ย
ฉันควรพูดว่าสมกับที่นายซื้อโอตาคุสินะ
ใช่
อ้าว
อ้าวแล้วฉันก็เดทเลย
<laughs> ถูกโกกุคอเทต่อย
ใช้พลังโอตาคุแล้วก็โดนโอตาคุฆ่าตาย นารูโตะโอ้โห สุดยอดเลย
นี่พลังแปดระเบิด <laughs> ผลการระเบิดกากเลย
ดูดิดูหูยวงกว้าง
นี่อลังการ
นี่พลังนี่เลยจากการบากี้ เอ้ยโหเห็นแวบๆว่าทีเดียวตายเลยเกมกาวจริงไหมเนี่ยพลังอย่างเท่เลยอ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าผมซื้อพลังที่มันเท่มาด้วยแหละแต่ถ้าเกิดเราซื้อพลังที่มันกาวๆเหมือนอันขวาในแพลงต้นอะไรเนี่ยน่าจะกาวๆอยู่พลังพวกนี้นี่พอเราได้ผลมาปุ๊บเรามาเลยอัปเกรดผลปีศาจนี่เลยมามันนับเป็นผลไหมว่าของฉันน่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เออมันมี skill ใช่ว่ามันก็น่าจะนับนะจะกรอบอ่ะ
เราลองไปเกาะเกษตรกรไหมเผื่อไปปลูกผัก
โอ้
<laughs>
ย
เฮ้ยพีระมิดแม่พีระมิดอ่ะ
พอเลยไม่เกาะก็ได้มาลองใช้ดู skill X เฮ้ย
โอ้ยทีเดียว
ของฉันตั้งหลายทีหน่อย
โอ้ยแย่ล่ะฉันตีไม่เข้าเลยเอ้ยอะไรอ่ะจะกรอบอ่ะเฮ้ยมอไซค์อ่ะ
นี่เลยเฮ้ย เฮ้ย มี อุ้ย
แล้วมอไซค์นายบินได้เออ
นี่ มันเหมือนมาขี่ทางตรงอย่างนี้ว่ามันเลี้ยวไม่ได้ฉันลองเลี้ยวอยู่
โอ้ยอย่างซิ่งอ่ะเจ้ากบอย่างซิ่งเลยเมื่อกี้
อ๋อ
ผมอยากทดสอบอย่างนึงทุกคนครับว่าเราลงน้ำทะเลได้ไหมเพราะว่าผมไม่ได้กินผลปีศาจเอ้ยลงได้นี่อ๋อนี่คือท่าว่ายน้ำของในเกม Rock Fruit นี่คือการว่ายน้ำสุดเท่
เอ้ย
โอ้ยแต่ก่อขับมอเตอร์ไซค์ในน้ำได้เปล่าอ่ะ
จะกินผลปีศาจฉันยังลงได้เลย
เออลองขับมอเตอร์ไซค์นะนี่น่าสนใจอ่ะเอเลี่ยน นี่ครับลุย
โอ้ยอยากซิ่งอ่ะ
ตอนนี้เราเวลก็ไปเยอะมากนะครับประมาณของฉันแค่ 23,000 เอเลี่ยนนายคิดไงกับเกม Rock Fruit สู้ Blox Fruits ได้ไหมวะ
ก้าวสมชื่อจริงๆมีแค่นี้อ่ะจะก่อสัมภาษณ์ฉันแค่นี้โอ้ย
ว้า
สัมภาษณ์แค่นี้แหละไม่ต้องให้พูดเยอะเจ็บคอเฮ้ยพวกนายเรามาก่อนนี้สิน่าสนใจมากเลยมันเป็นกะโหลก3อันน่ะ
โอเคโอเคก่อหินน่ะ
ก่อเพื่อนนาย ไหนโอ้อ่อนมากบอทในนี้อ่อนมากแล้วเราก็จะขี่มอไซค์ไปหาทางนู้นเอ้ยนี่ฟาร์มดีนะเนี่ยโอ้เลยเบรกไม่ได้ด้วยปล่อยพลังโกคู
ฉันตีไม่เข้าเลยอ่ะจะกรอบอ่ะอ้ายแถมตายอีกต่างหากอ่ะ
เฮ้ยผมอยากรู้ทุกคนว่าถ้าเกิดว่าพลังผมเทพขนาดนี้ผมจะสู้เปรตได้ไหมมาเลยเจ้าเปรตปล่อยพลัง
รอเลยจะกรอบรอเลย
โอ้โหตายครับสู้ยังไงไม่ได้
โอ้ ย เห็นชัด
โอ้
skill ยังทำงานอยู่
<laughs>
และการมาจนภัยของเราในวันนี้พอแค่นี้ก่อนละกันพวกนายเวลเท่าไหร่กันวะ
ฉันเวล 18,911
ของฉัน21,000อ่ะจะกรอบอ่ะ
ของชาร์จเวลมันยังไม่หยุดวิ่งเลยนะ
เฮ้ยและฉันมีของมาโชว์ตอนท้ายด้วยนะ
อะไรอ่ะ
อะไร
ว้ายผมปีศาจอ่ะ
เฮ้ย
สี กินและสี
มันคือผลดำเหรอเนี่ยขำแบบนี้
เอ้ย
ไอ้มันคือผลความมืด
เฮ้ยว้าย
ว้ายโอ้โหจอมืดอ่ะ
แบรโคนแบรโคน
โอ้มืดจริง โอ้มืดมากมืดมากมีอะไรต่ออะโชว์โอ
เฮ้ย นี่นี่อุ้
้ ย
โอ้ยออร่าสีดำ
ย
เท่หวานเนี่ยเท่อะโชว์ต่อโชว์ต่อ
เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเลย
ว้า ว
หมดแล้ว3 skill
ถ้าเกิดว่าทุกคนนั้นอยากให้เราเล่นอีกหรืออยากจะดู game pass อื่นๆอีกทุกคนครับที่มันมีอยู่ตรงนี้คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ได้เลยนะเดี๋ยวเราจะมาใหม่สำหรับวันนี้ไปละกันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน